สวัสดีค่ะ หมอชื่อสัตวแพทย์หญิงพันธิลาเมฆทองนะคะชื่อเล่นชื่อหมออุ้มค่ะ ตอนนี้หมอเปิดโรงพยาบาลสัตว์ฟอเรสต์ค่ะ เป็นศูนย์ผ่าตัดกระดูกและระบบประสาท ตอนนี้ในโรงพยาบาลสัตว์เรามีคาเฟ่ตรงคาเฟ่แมวเนี่ยก็คือจะชื่อ Little Forest Pet Cafe จริงๆ ส่วนตัวเป็นคนชอบเลี้ยงแมวแล้วค่ะ คลั่งไคล้กับแมวสายพันธุ์ของแมวอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีตั้งแต่ตัวแรก 2 ตัว 3 ตัว จนออกลูกออกหลานเยอะไปหมดเงี้ยค่ะ แล้วบางทีพอเยอะๆเนี่ยความมีเวลาของเราก็อาจจะไม่ได้มีเวลาให้เขามาก แล้วบางทีเราทำงานหนักมากค่ะ เคยหอบแมวมาทำงานมันไม่ได้หมดทั้งฝูงอะเนาะ ก็เลยเปิดเลยค่ะ เปิดให้น้องแมวมาได้เจอผู้คนอะไรเงี้ยมารับแขก บางทีเด็กๆ คุณพ่อคุณแม่เอาเด็กๆมาเล่น บางบ้านเขาจะแบบยังไม่อยากเลี้ยงแมว ยังไม่พร้อมกับการเลี้ยงดู เขาก็จะมาลองเล่นก่อนนะคะว่าการที่ลูกเขามาลองเลี้ยงแมว เล่นแมวแพ้ไหมชอบไหมการจับแมวเป็นยังไงอะค่ะ ก็เลยเปิดคาเฟ่แมวในโซนของโรงพยาบาลสัตว์ขึ้นมาค่ะ จริงๆแล้วในลูกแมวอะค่ะพอเขาเริ่มหย่านมอะค่ะที่ 4 เดือนเนี่ยก็คือเราจะเริ่มปรับเป็นการให้อาหาร จะต้องเป็นโปรตีนที่สูงค่ะให้เขาเจริญเติบโตได้ไว พวกไขมันก็ต้องมีสูงตามมาด้วยค่ะ จริงๆ อาหารที่แมวทำหมันแล้วเนี่ยแนะนำเป็นพวก low carb หรือ low calorie นะคะ บางสูตรเนี่ยเขามีงานวิจัยว่าให้ใส่พวก L-carnitine เข้าไปเพื่อเพิ่มแบบการเผาผลาญมีโปรตีนที่ต่ำลงมาหน่อย อาหารที่มีความเค็ม มีโซเดียมสูง หรือฟอสฟอรัสสูง ก็เป็นไปได้แมวอั้นฉี่บ่อย หรือการที่แมวเครียดอะค่ะ บางทีการที่มีกระบะทรายไม่พอ คือไม่พอต่อจำนวนแมวที่เลี้ยงไว้ก็อาจจะทำให้อั้นฉี่เป็นโรคนิ่วตามมาค่ะ การที่น้องแมวอะค่ะ ยิ่งไม่ว่าจะขนสั้นหรือขนยาว น้องแมวเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างแบบชอบแต่งตัวค่ะ คืออะไรที่มันเลอะนิดเลอะหน่อยเขาจะเลียเลียเลียขนทั้งวัน ทีนี้พอเขาเริ่มอายุมากขึ้น การเลียขนเนี่ยโดยปกติบางทีเขามีการขย้อนออกเอง แต่พอมันสะสมมากๆขึ้นนะคะตรงนี้มันเกิดทำให้เป็นภาวะ hairball ขึ้นมา ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีพวกเจลเขาเรียกว่ามีตัวยาข้างในทำให้เขาเคลือบออกมาได้อะค่ะ hairball นะคะเกิดจากอาการที่น้องแมวค่ะ เป็นสัตว์ที่ชอบแต่งตัวรักษาความสะอาด เขาชอบเลียขนเลียขนตัวเองเรื่อยๆทำให้เขาไปสะสมในลำไส้ ป้องกันยังไงมันจะมีหลายวิธี แต่โดยส่วนตัวด้วยความเป็นคนเลี้ยงแมวเยอะ หาอาหารที่มีส่วนผสมของไซเลียมเข้าไปอะค่ะ เสริมตรงนี้ก็จะช่วยการขับของก้อนขนเนี่ยได้ออกได้ไวขึ้นและง่ายขึ้นค่ะจริงๆแล้วก็คือควรจะมองหาอาหารที่มีโปรตีนคุณภาพดี โปรตีน pure จริง ๆ และก็ควรมีโซเดียมที่ต่ำมีตัวไฟเบอร์เข้ามาด้วย โปรตีนเนี่ยค่ะไม่ควรทำมาจาก by-product ควรทำมาจากโปรตีนคุณภาพดี ควรจะมองหาอาหารที่มีส่วนผสมของไซเลียมเข้ามาด้วยในครั้งแรกถ้าสมมติว่าลูกค้าเนี่ยซื้ออาหารมาใช่ไหมคะควรจะปรับจากอาหารแรกอะที่ 25% ก่อนค่ะค่อยๆใส่ไปทีละนิดให้แมวค่อนข้างแบบคุ้นเคยว่าเออเนี่ยมีอาหารเก่าและอาหารใหม่ด้วยนะคะ อีกวันนึงอาจจะเป็นปรับเป็น 50 ดูแล้วน้องแมวไม่ท้องเสีย ไม่มีการแพ้อาหารอะไรก็ปรับเป็นถึง 75 และเป็น100ตามมาได้เลยค่ะ